ลูกช้างป่ากันยาถึงเชียงใหม่ตื่นเต้นเจอแม่รับ บัวตอง กันยาลูกช้างป่าพลัดหลงที่บึงกาฬเดินทางถึงเชียงใหม่ปลอดภัยสนใจบ้านใหม่ตื่นเต้นโชว์ความน่ารักแอบแตะตัวแม่รับบัวตองปรับตัวหากันได้รวดเร็ว ลูกช้างป่ากันยาวันนี้ 11 พฤศจิกายน 2566 นายเผด็จลายทองผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเปิดเผยว่าตามที่กรมอุทยานแห่งชาติได้เคลื่อนย้ายกันยาลูกช้างป่าเพศเมียจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัวจังหวัดบึงกาฬไปยังฟาร์มช้าง Panthera Elephant Conservation จังหวัดเชียงใหม่โดยออกเดินทางตั้งแต่วันที่ 9 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเวลา 17 นาฬิกาและถึงจุดหมายในเวลา 12:09 น.รวมระยะเวลา 19:09 น.ซึ่งนานกว่าที่คาดการไว้เนื่องจากขบวนรถขับช้าและหยุดให้นมทุก 3 ชั่วโมงตลอดเวลา และเส้นทางการเคลื่อนย้ายนั้นลูกช้างป่ากันยาไม่มีท่าทางอาการตื่นกลัวและกระวนกระวายหรือมีอาการเครียดให้เห็นและยังสามารถแสดงพฤติกรรมของลูกช้างป่าได้เป็นปกติโดยหลังจากนี้สัตวแพทย์จะยังคงต้องดูแลและสังเกตอาการและพฤติกรรมอย่างใกล้ชิดอย่างน้อย 14 วันหลังจากการเคลื่อนย้ายเพราะอาจพบอาการแทรกซ้อนหลังจากการเคลื่อนย้ายได้โดยบ้านใหม่ของน้องกันยาที่ฟาร์มช้าง Panthera Elephant Conservation มีพื้นที่กว้างขวางและมีแม่รับให้ลูกช้างป่าพลัดหลงจะได้กินนมแม่ช้างแม่ช้างจะได้สอนการใช้ชีวิตรวมทั้งจะมีเผื่อ อ่อนวัยไล่เลี่ยกันด้วย เมื่อไปถึงได้เข้าไปยังคอกที่นายธีรพัฒน์ตรังปราการเจ้าของ Panthera Elephant Conservation จัดสร้างไว้ให้ทีมพี่เลี้ยงได่ใช้ผ้าขนหนูชุบน้ำเช็ดตัวให้กันยาทันทีเพื่อปรับสภาพร่างกายเนื่องจากการเดินทางที่นานอาจทำให้ปรับสภาพร่างกายไม่ทันจากนั้นสัตวแพทย์ได้เข้าทำการตรวจร่างกายพบว่าเป็นปกติและกินนมได้แสดงความสนใจสภาพแวดล้อมใหม่โดยทีมสัตวแพทย์และพี่เลี้ยงซึ่งดูแลขณะอยู่ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัวจะอยู่ดูแลต่อเนื่องจนกว่าจะเข้ากับสัตวแพทย์และพี่เลี้ยงใหม่ได้ จากนั้นทีมสัตวแพทย์และพี่เลี้ยงได้นำน้องกันยาไปทักทายแม่รับ บัวตอง เพื่อสร้างความคุ้นเคยและดูพฤติกรรมของลูกช้างโดยเมื่อได้เจอกันน้องมีอาการสงสัยอยากรู้แต่ก็กังวลเล็กน้อยร้องทักทายและมองอยู่ห่างๆมีบางครั้งเข้ามาสัมผัสแม่บัวตองและเดินลอดผ่านท้องของแม่บัวตองสร้างความคุ้นเคยและกำลังปรับตัวได้รวดเร็วมาก ผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์กล่าวว่าการส่งมอบน้องกันยาให้ Panthera Elephant Conservation เป็นการฝากดูแลเนื่องจากความสำคัญเร่งด่วนตอนนี้คือเรื่องสุขภาพของลูกช้างป่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจึงขอขอบคุณทาง Panthera Elephant Conservation ที่ยินดีให้ความช่วยเหลืออุปการะดูแลชั่วคราวโดยระหว่างนี้ทางกรมอุทยานแห่งชาติยังคงเป็นหน่วยงานคุ้มครองดูแลลูกช้างป่าเช่นเดิมจนกว่าลูกช้างป่าจะมีความพร้อมสำหรับกระบวนการฝึกฝนเพื่อส่งคืนสู่ธรรมชาติทางกรมจะรับกลับมาดำเนินการในขั้นตอนต่อไป โดยใช้ต้นแบบของน้องทับเสลาซึ่งสามารถคืนสู่ธรรมชาติที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดอยผาเมืองจังหวัดลำปางได้สำเร็จ